ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Rider Talk กันอีกแล้วนะครับ รายการพอดแคสต์ครับที่จะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวเรื่องของวันเปิดตัวนะครับของเจ้า New Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า vva abs นั่นเองนะครับ หรือ Exciter วี สองจุดห้า หรือ Exciter ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่าจากหลายคลิปนะครับตั้งแต่นู่นเลยเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับวิเคราะห์ว่า Exciter สองพันยี่สิบสี่ ตัว abs เนี่ยครับมันมีข้อแตกต่างอะไรกับ Exciter ที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะครับอ่าซึ่งในคลิปนั้นผมก็วิเคราะห์ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ และคลิปที่สองครับผมก็ได้ออกมาวิเคราะห์ครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะได้ใช้รถ Exciter เนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับสเปคไหนนะครับอ่าซึ่งตลอด สอง คลิปที่ผ่านมาเนี่ยครับหรือแม้แต่คลิปที่ไม่เกี่ยวกับ Exciter เนี่ยจะมีคนถามผมตลอดเลยครับว่าพี่ๆ Exciter ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมาเปิดตัวในประเทศไทยตอนไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาล่ะในคลิปผมอ่ะทั้งสองคลิปเลยตั้งแต่นู่นเลยเดือนตุลานะครับแล้วก็ไอคลิปวิเคราะห์ว่าไทยจะได้ใช้สเปคไหนผมก็พูดไปแล้วนะครับในคลิปนั้นแต่ไม่เป็นไรมาพูดใหม่ย้ำใหม่อีกทีนะครับว่า Exciter ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ Exciter โฉม abs เนี่ยนะครับจะมาเปิดตัวนะครับแถวแถวงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับอ่าแถวแถวงานมอเตอร์โชว์เลยนะครับซึ่งถ้าใครย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปตุลานู่นผมก็บอกไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าบอกได้เลยว่าเขาจะเปิดตัวนะครับแถวแถวงานมอเตอร์โชว์ปีหน้านะครับอ่าไม่ว่าจะคลิปไหนก็ช่าง บอกให้จับตาดูช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งงานมอเตอร์โชว์ครับก็จะจัดขึ้นเร็วๆนี้นะครับในช่วงท้ายเดือนของเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่าก็อีกไม่กี่วันแหละนะครับตั้งแต่ที่ผมลงคลิปไปเนี่ยก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะถึงนะครับก็ให้คนที่สนใจนะครับหรือคนที่ติดตามข่าวสาร Exciter เนี่ยก็รอแถวๆนั้นแหละนะครับอ่าซึ่งเป็นวันที่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเปิดตัวอ่าเร็วที่สุดคือช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับซึ่งสาเหตุครับที่ผมคิดว่ามันต้องเป็นงานมอเตอร์โชว์ครับเพราะว่าการเปิดตัวรถใหม่เนี่ยมันไม่มีงานไหนที่จะเหมาะและเรียกว่าใช้ budget ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าไปมากกว่างานมอเตอร์โชว์อีกแล้วนะครับอ่าซึ่ง Exciter เนี่ยพูดพูดตามตรงเลยนะก็ไม่ใช่รถกระแสหลักสักเท่าไหร่นะครับอ่าการใช้เงิน budget ในการเปิดตัวไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องใช้เยอะและอาจจะไม่คุ้มค่า เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเลือกเปิดตัวนะครับใช้กระแสมอเตอร์โชว์เนี่ยเป็นตัวฉุดมันขึ้นมานะครับอ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นการคาดการณ์ของผมครับ ที่บอกว่าเปิดตัวเร็วสุดน่าจะเป็นช่วงมอเตอร์โชว์นี้แหละนะครับอ่าถ้าอย่างช้าที่สุดเลยเนี่ยก็เป็นหลังมอเตอร์โชว์ไปนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ถึงกลางปีนะครับ หรืออาจจะกลางปีนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ท้ายปีแน่นอนนะครับอ่าและก็อีกหนึ่งสาเหตุครับที่ผมมั่นใจว่าต้องเปิดตัวแถวงานมอเตอร์โชว์ครับ นั่นก็เพราะว่า Exciter ปี สองพันยี่สิบสาม ที่มีตัวสีส้มมาเนี่ยนะครับ รถคันนั้นอ่ะเขาก็เพิ่งเปิดตัวไปที่งานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้งานมอเตอร์โชว์ครบ หนึ่ง ปีในการเปิดตัวของ Exciter ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ อ่า มันก็เป็นจังหวะที่แบบโบ๊ะบ้าพอดีกันเป๊ะนะครับ อ่า ได้เวลาทำยอดใหม่ไตรมาสใหม่อะไรอย่างนี้นะครับในการขาย แต่ก็อย่างที่บอกถ้าช้าสุดผมให้คิดว่าประมาณกลางปีนะครับ กลางกลางปีเนี่ยยังไงก็ต้องได้เปิดแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่างานมอเตอร์โชว์มันไม่ได้เปิดเพื่อนๆก็รอเก็บตังค์ไว้ได้เลยครับ อย่างน้อยก็เป็นตังค์ดาวแหละนะครับ เดือนละหมื่นเนี่ยนะครับ ได้แหละนะครับ ตังดาว ส่วนเรื่องของราคาที่จะเปิดมานะครับว่า Exciter ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ จะมีราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมี สอง สเปค ที่ต้องลุ้นกันว่า yamaha ประเทศไทยจะเอาสเปคไหนเข้ามาขายนั่นเองครับ หนึ่ง เลยนะครับ สเปคตัวไม่มี keyless แต่มีทุกอย่างมี abs จานใหญ่จานโตอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ไม่มี keyless อย่างเดียว ถ้าเป็นสเปคนี้ผมให้ราคาประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่นสามพัน อ่า แต่ไม่เกิน แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าเป็นสเปคตัวท็อปมีหมดทุกอย่างเลย คีลง keyless อะไรทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นสเปคนี้ผมให้ราคาตั้งแต่ แปดหมื่น จนถึงประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า แต่ไงเนี่ยราคาก็ไปรอลุ้นที่หน้างานอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะเปิดราคามาเท่าไหร่นะครับ ผมเดาผิดราคาที่มันต่ำกว่าไม่เป็นไร อันนี้ผมยินดีเลยอยากจะให้เดาผิดมากๆเลยไอ้ แปดหมื่นห้าพัน หรือ แปดหมื่น บาทอะไรพวกเนี้ยนะครับ เออ ผมอยากจะเดาผิดซะเหลือเกินนะครับ แต่ถ้าเดาผิดแล้วราคามันมากกว่านี่ อืม เหมือนกันนะ <laughs> ต้องรอลุ้นเอาเอง นี่แหละคือความสนุกของการลุ้นว่ารถเนี่ยที่จะเปิดตัวอะไรเงี้ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่แหละคือความสนุกนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ข้อมูลครับ เกี่ยวเรื่องของรถ Exciter ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ Exciter abs นะครับว่ามันต่างจาก Exciter ที่ขายอยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันหรือปี สองพันยี่สิบสาม ลงไปเนี่ยมันมีอะไรต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ ก็ Exciter ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาขายในประเทศไทยเนี่ยหรือว่าขายกันอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยพวกเวียดนามเอยอะไรพวกเนี้ยนะครับสเปคเนี่ยนะครับมันก็จะมีหนึ่งแหละที่ชูโรงเลยคือระบบ abs ที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับในที่ล้อหน้าเท่านั้นนะครับไม่มีสองล้อนะครับมีแค่ล้อหน้าเท่านั้นและสองนะครับจานดิสเบรกที่จะมีขนาดใหญ่มากขึ้นนั่นเองครับใหญ่เท่ากับอ่า อาร์ สิบห้า นะครับแล้วก็ปั๊มเบรกหน้านะครับจากหนึ่ง pot เนี่ยก็จะเป็นสอง pot นะครับอ่าจะไม่ใช่ pot เดียวแล้วนะครับจะเป็นสอง pot นะครับแล้วก็ตรงส่วนหัวด้านบนนะครับ fairing ส่วนหัวด้านบนเนี่ยก็จะมีการปรับใหม่เล็กน้อยครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็โด่งมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ อ่า ตรงแถวๆหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ ตรงที่มีบอกไฟ abs นะครับ ถ้ามีตัว keyless ก็จะมีบอกไฟ keyless มาด้วย แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นแบบแยกซ้ายขวามาให้ด้วยนะครับ อ่า ล้อแม็กก็ใหม่ครับ แต่ก็รูปทรงเดิมครับ แต่ว่าเป็นแม็กใหม่นะครับ ไม่ใช่แม็กแบบปีก่อนๆก็ใช้ได้นะครับ อ่า ก็มีปรับปรุงมาประมาณแค่นั้นแหละครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเรียกว่าเป็น minor change นะครับ ก็เป็นตัวเวอร์ชั่น สองจุดห้า นะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันสาม หรือเวอร์ชันสี่ นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น สองจุดห้า ครับ เพราะว่าเป็นแค่ minor change เฉยๆนะครับ ไม่ใช่เป็น all new นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเรียกผิดครับ หรือว่าเรียกสั้นๆเลยเป็น Exciter abs ก็ได้นะครับ อ่า ก็คือรู้กันนะครับ Exciter เนี่ยก็จะมีประมาณ สี่ รูปแบบ สี่ ที่เป็นแบบเปลี่ยน minor change มาก็คือ หนึ่ง Exciter นะครับ ตัวหน้า Spark Exciter แอล อี ดี นะครับ ก็คือเป็น minor change ของตัว หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวหน้า Spark แต่ก็เปลี่ยนหน้ามาเป็น แอล อี ดี แค่นั้นแหละครับ อ่า นั่นคือ minor change เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า หรือ Exciter แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ Exciter หนึ่งห้า ครับ ก็เป็นโฉมใหม่นะครับ เป็น All New เป็นเวอร์ชันสอง นะครับ อ่า หรือเรียกสั้นๆเลย Exciter vva หรือว่า Exciter วี สอง นะครับ ส่วนตัวนี้ที่จะมาใหม่เนี่ยก็เป็น minor change ของ Exciter หนึ่งห้าห้า หรือ Exciter vva หรือ วี สอง นะครับ ก็เรียกเป็น Exciter abs หรือ Exciter วี สองจุดห้า นั่นเองนะครับ อ่า ก็โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็นั่นแหละครับ เป็นการคาดการณ์จากผมนะครับ อ่า ยังไงถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดยังไง Exciter ไม่ได้เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ยังไงนะครับ หรืออาจจะไม่ได้เปิดตัวเลยนะครับ หรือราคาที่ผมให้ไปเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน แปดหมื่นห้าพัน อะไรพวกเนี้ยครับ มันคลาดเคลื่อนหรือว่ามันไม่ตรงก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ ยังไงก็คืออันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาจากผมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีข้อมูลอะไรที่คลาดเคลื่อนกันไปก็ต้องขอโทษด้วยกัน ถ้าเกิดมันไม่ตรงเป๊ะๆนะครับ อ่า ถ้าคุณชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ครับให้กับผมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับ ก็อย่าลืมครับแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ Exciter หรือมีเพื่อนที่กำลังสนใจ Exciter ก็นั่นแหละกดแชร์ไปให้เขาดูได้เลยนะครับ มันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของเพื่อนๆแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผม Exciter Rider ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ